หลายหลักไม่มีการกระจาย
พ่อครับ วันนี้พ่อจะพาพวกเราไปไหนหรอครับ
เดี๋ยวพวกเราจะไปธนาคารกันก่อน แล้วพ่อจะพาลูกๆไปเที่ยวที่สวนสัตว์น้ำ สนใจหรือเปล่าลูกวิน
ลูกวิน ไปเตรียมตัวกันได้แล้ว เราจะได้ไปกัน
ครับแม่ พ่อครับ พ่อไปทำอะไรที่ธนาคารเหรอครับ
พ่อไปถอนเงินออกจากบัญชีจ้า พ่อว่าจะถอนออกมาสัก 25,000 บาท
อืม พ่อมีเงินอยู่ 65,000 บาท ถ้าพ่อถอนออก 25,000 บาท จะเหลือเงินเท่าไหร่กันนะ
ไหน ลูกลองคิดดูสิจ๊ะ
ผมคิดออกครับ แค่เอามาลบกันไม่ยากเลยครับ คือ 65,000 ลบด้วย 25,000 ตัวตั้งก็คือ 65,000 ส่วนตัวลบคือ 25,000 จากนั้นก็นำตัวตั้งลบด้วยตัวลบ หาผลลบในหลักหน่วยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลัก 10 คือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลัก 10 หาผลลบในหลักร้อยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพันคือ 5,000 ลบด้วย 5,000 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ 60,000 ลบด้วย 20,000 ได้ 40,000 เขียน 4 ในหลักหมื่น เพราะฉะนั้นหลังจากที่พ่อถอนเงินแล้ว พ่อจะเหลือเงิน 65,000 ลบด้วย 25,000 เท่ากับ 40,000 นั่นเอง แล้วผมจะมั่นใจได้ยังไงครับ ว่าคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ไม่ยากเลยลูก เราลองมาตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบกันดู ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ โดยนำผลลบคือ 40,000 มาบวกกับตัวลบคือ 25,000 คำตอบที่ได้คือ 65,000 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 65,000 ลบด้วย 25,000 เท่ากับ 40,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้อง
ว้าว คุณแม่เก่งจัง ถ้าผมมีเงินเยอะๆ ผมจะแบ่งให้คุณพ่อกับคุณแม่ด้วยครับ
เอ แล้วถ้าวินมีเงิน 550,000 บาท แบ่งให้พ่อ 150,000 บาท วินจะเหลือเงินเท่าไหร่นะ
ไม่ยากเลยครับ คุณพ่อ แค่ตัวเลขมันดูเยอะเท่านั้นเอง จากที่คุณพ่อถามก็คือ 550,000 ลบด้วย 150,000 นั่นเอง ตัวตั้งก็คือ 550,000 ส่วนตัวลบคือ 150,000 จากนั้นก็นำตัวตั้งลบด้วยตัวลบ หาผลลบในหลักหน่วยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักร้อยหาผลลบในหลักพันคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ 50,000 ลบด้วย 50,000 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักหมื่น หาผลลบในหลักแสนคือ 500,000 ลบด้วย 100,000 ได้ 400,000 เขียน 4 ในหลักแสน เพราะฉะนั้น 550,000 ลบด้วย 150,000 เท่ากับ 400,000 นั่นเอง หรือก็คือวินจะเหลือเงินอยู่ 400,000 บาท เป็นยังไงบ้าง ไม่ได้ยากเลยใช่ไหม
เก่งมากเลยลูก
แม่จะลองตรวจคำตอบให้ดูนะคะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ โดยนำผลลบคือ 400,000 มาบวกกับตัวลบคือ 150,000 คำตอบที่ได้คือ 550,000 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 550,000 ลบด้วย 150,000 เท่ากับ 400,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้า
คุณแม่ครับ ตั้งโจทย์การลบให้ผมลองทำดูสักข้อสิครับ
ได้เลยลูกวิน ขอยากๆเลยนะจ๊ะ
ได้ครับ
หาผลลบของ 433,700 ลบด้วย 213,000 เท่ากับเท่าไหร่
ก่อนอื่นต้องหาตัวตั้งและตัวลบก่อน ซึ่งตัวตั้งก็คือ 433,700 ส่วนตัวลบคือ 213,000 จากนั้นก็นำตัวตั้งมาลบด้วยตัวลบ หาผลลบในหลักหน่วยคือ 7 ลบด้วย 0 ได้ 7 เขียน 7 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลัก 10 คือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลัก 10 หาผลลบในหลักร้อยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพันคือ 3,000 ลบด้วย 3,000 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ 30,000 ลบด้วย 10,000 ได้ 20,000 เขียน 2 ในหลักหมื่น หาผลลบในหลักแสนคือ 400,000 ลบด้วย 200,000 ได้ 200,000 เขียน 2 ในหลักแสน เพราะฉะนั้น 433,700 ลบด้วย 213,000 เท่ากับ 227,000 นั่นเองครับ ถูกไหมครับคุณแม่
ถูกต้องเลยลูกวิน ไหนลูกลองตรวจสอบความถูกต้องให้ดูสิจ๊ะ
ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบโดยนำผลลบคือ 227,000 มาบวกกับตัวลบคือ 213,000 คำตอบที่ได้คือ 433,700 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 433,700 ลบด้วย 213,000 เท่ากับ 227,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ ว้าว แค่เราไปธนาคารก็ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลย
ขยันแบบนี้สิ เด็กดีของแม่ ลูกจะได้เก่งๆ เอาล่ะ เดี๋ยวเรานั่งรถไปสวนสัตว์น้ำกันเลยนะจ๊ะ
ครับ
ระหว่างที่ครอบครัววินกำลังนั่งรถไปดูสัตว์น้ำกัน ให้น้องๆไปพักผ่อนกับการทำโจทย์การลบในกิจกรรมต่อไปเลยครับ ให้น้องๆเลือกตัวเลขแสดงผลลบลงในช่องว่างให้ถูกต้องครับ ข้อ 1 เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ กับกิจกรรมโจทย์การหาผลลบไม่ได้ยากเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้วินก็มาถึงสวนสัตว์น้ำแล้ว อยากรู้จังเลยว่าพวกเขาจะมีอะไรมาให้เราเล่นกันอีกนะ ตามพวกเขาไปดูกันเลย
ว้าว คุณพ่อครับ ปลาเต็มไปหมดเลย สวยๆทั้งนั้นเลยครับ เอ๊ะ มีป้ายบอกจำนวนปลาทั้งหมดในสวนสัตว์น้ำนี้ด้วยครับ
ดูนี่สิลูก เขาเขียนว่ามีปลาทั้งหมด 965,800 ตัว เป็นปลาน้ำเค็ม 734,000 ตัว เอ แล้วปลาน้ำจืดจะเป็นกี่ตัวเอ่ยลูกวิน
ได้เลยครับ เดี๋ยววินจะคิดให้ดู ก่อนอื่นต้องหาตัวตั้งและตัวลบก่อน ซึ่งค่าตัวตั้งก็คือ 965,800 ส่วนตัวลบคือ 734,000 จากนั้นก็นำตัวตั้งลบด้วยตัวลบ หาผลลบในหลักหน่วยคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลักสิบคือ 0 ลบด้วย 0 ได้ 0 เขียน 0 ในหลักสิบ หาผลลบในหลักร้อยคือ 800 ลบด้วย 0 100 ได้ 800 เขียน 8 ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพันคือ 5,000 ลบด้วย 4,000 ได้ 1,000 เขียน 1 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ 60,000 ลบด้วย 30,000 ได้ 30,000 เขียน 3 ในหลักหมื่น หาผลลบในหลักแสนคือ 900,000 ลบด้วย 700,000 ได้ 200,000 เขียน 2 ในหลักแสน เพราะฉะนั้น 965,800 ลบด้วย 734,000 เท่ากับ 231,800 นั่นเอง หรือก็คือมีปลาเหลืออยู่ในตู้ทั้งหมด 231,800 ตัว ถูกไหมครับคุณพ่อ
ถูกต้องเลยจ้า เดี๋ยวพ่อจะตรวจสอบความถูกต้องให้ดูอีกรอบนะ ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ โดยนำผลลบคือ 231,800 มาบวกกับตัวลบคือ 734,000 คำตอบที่ได้คือ 965,800 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 965,800 ลบด้วย 734,000 เท่ากับ 227,000 เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
จริงด้วยครับ
แม่ขอลองตั้งโจทย์ให้ลูกวินทำบ้างนะจ๊ะ 4,989,786 ลบด้วย 1,817,642 เท่ากับเท่าไหร่
คุณแม่ตั้งโจทย์ได้ค่อนข้างยาก แต่ไม่มีอะไรยากแน่นอน ถ้าเราพยายาม ก่อนอื่นต้องหาตัวตั้งและตัวลบก่อน ซึ่งตัวตั้งก็คือ 4,989,786 ส่วนตัวลบคือ 1,817,642 จากนั้นก็นำตัวตั้งลบด้วยตัวลบ หาผลลบในหลักหน่วยคือ 6 ลบด้วย 2 ได้ 4 เขียน 4 ในหลักหน่วย หาผลลบในหลัก 10 คือ 80 ลบด้วย 40 ได้ 40 เขียน 4 ในหลัก 10 หาผลลบในหลักร้อยคือ 700 ลบด้วย 600 ได้ 100 เขียน 1 ในหลักร้อย หาผลลบในหลักพันคือ 9,000 ลบด้วย 7,000 ได้ 2,000 เขียน 2 ในหลักพัน หาผลลบในหลักหมื่นคือ 80,000 ลบด้วย 10,000 ได้ 70,000 เขียน 7 ในหลักหมื่น หาผลลบในหลักแสนคือ 900,000 ลบด้วย 800,000 ได้ 100,000 เขียน 1 ในหลักแสน หาผลลบในหลักล้านคือ 4 ล้าน ลบด้วย 1 ล้านได้ 3 ล้าน เขียน 3 ในหลักล้าน เพราะฉะนั้น 4,989,786 ลบด้วย 1,817,642 เท่ากับ 3,172,144 ทีนี้ก็ให้คุณแม่ลองตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบให้ดูหน่อยนะครับ
ได้เลยจ้า ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ โดยนำผลลบคือ 3,172,144 มาบวกกับตัวลบคือ 1,817,642 คำตอบที่ได้คือ 4,989,786 ซึ่งได้คำตอบเท่ากับตัวตั้ง ดังนั้น 89,786 ลบด้วย 1,817,642 เท่ากับ 3,172,144 เป็นคำตอบที่ถูกต้องจ้ะ วินเก่งมากเลยลูก
วินเก่งมากเลยนะครับน้องๆ หาผลลัพธ์ได้ถูกต้อง เพราะวินทำตามขั้นตอนที่พี่จะมาสรุปให้น้องๆฟังดังนี้ครับ
การหาผลลบของจำนวนที่มีหลายหลัก ต้องเขียนเลขโดดที่อยู่ในหลักเดียวกันให้ตรงกัน จากนั้นให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาลบกัน จึงจะสามารถหาผลลัพธ์ได้ และเมื่อได้คำตอบแล้ว ก็ต้องไม่ลืมตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบที่ได้ด้วยนะครับ โดยใช้ความรู้เรื่อง ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ซึ่งทำได้ง่ายๆ โดยนำผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกับตัวลบ ซึ่งหากผลบวกที่ได้นั้นเท่ากับตัวตั้ง ก็จะแสดงว่าคำตอบที่ได้เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ เอาละครับ ตอนนี้เราไปทำกิจกรรมฉายเดี่ยวกันเลยนะครับน้องๆ
ฉายเดี่ยว ตอน ข้อไหนกันแน่
จากโจทย์การลบที่กำหนด ให้น้องๆเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องครับ ข้อ 1 78,500 ลบด้วย 62,000 เท่ากับเท่าไหร่ พี่หวังว่าวันนี้น้องๆจะสนุกกับโจทย์การลบนะครับ และโอกาสหน้าเราจะได้พบกันใหม่ ส่วนนี้พี่ต้องไปก่อนแล้ว เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่นะครับ อย่าลืมไม่มีอะไรยากถ้าเราพยายามสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ